สวยสวยอุ้ยโบนัสเอ้ยวายจ๋า
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และก็แชร์ลง Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับฮันนี่ปันสล็อตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะฮันนี่ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจฮันนี่ด้วยนะคะ โอเคนะ เริ่มกันที่ bet 30 บาทเด้อ จัดเทอร์โบไปเลยจ้า อุ้ย เฮ้ย สวยๆ โอ้โห 200 ทุกคน โอ้โห เสียดายไม่ต่ออ่ะ สิงโต องุ่น โล่ อุ้ย องุ่นจ๋า สวย โอ้โห ไม่ต่อ เกือบเจ๊งแล้วนะ เมื่อกี้นะ <laughs> ดีนะมีช็อตใหญ่ช่วยไว้ เฮ้ย อย่าแผ่ว ขอร้องนี่ สวยๆจ้า เดี๋ยว ว่าไงครับ จัดมาเด็ดๆนิดนึง ได้ไหม โอ้โห องุ่น องุ่นไม่ลงนะ เฮ้ย สวยๆครับ เอ้ย สวย โลจ๋า โอ้โห โลอย่างเยอะทุกคน ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราลดเบ็ดกัน 15 ละกัน จะได้ยาวๆนิดนึง เฮ้ย เอา โอเคครับ โอ้โห เดี๋ยวลองเอาเทอร์โบออกนะทุกคนนะ ว่าไง อีสวยจ้า ไฮจ๋า ฟาดอีกแล้ว สวยครับ ต่อได้ต่อ โอ้โห ไม่ต่อ อึกอึก โอ้โห สวย ขอขวานหน่อยจ้า ว่าไง ลายนี้ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เสียใจจังเลย เฮ้ย เฮ้ย สวย ขอโล่หน่อย โล่จ๋า ต่อได้ต่อนะลูก เอ้ย เสียดายอ่ะ เพิ่มเบ็ดเลยมา อุ๊ย โบนัสทุกคน เพิ่มเบ็ดแล้วโบนัสมา ก็มาดีครับ ขอจุกๆหน่อยนะสิงโต ว่าไงจ๊ะ ฟันมันเลยนี่ อย่าสะกิดฉันนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวรู้เรื่อง เฮ้ย เหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อกี้เลย เฮ้ย เสียใจอ่ะ อ่ะ ซ้ำ อย่าเพิ่งสะกิดได้ไหมอ่ะ ขอฟันอีกรอบนึง ขอฟันอีกรอบนึงนะ ขอฟันหน่อย โอ้โห เกิน งอนอีสิงโตบ้า โอเคนะ ก็ได้มาแบบจุกๆอยู่เด้อ 570 บาทนะทุกคนนะ กำไรมา แต่เราจะไปต่ออีกนิดนึง เฮ้ย นึกว่าโบนัสรอบ2นะ ถ้ามารอบ2นี่เฮเลยทุกคน นะ ฟาดหน่อยจ้า เอ้ย โอ้โห 210 บาท เฮ้ย เอาเรื่องทุกคน โอ้โห อย่างเมามัน มา ฟาดได้ฟาด เฮ้ย โอ้โห องุ่นลายนี้ไม่ได้ทุกคน เสียใจจังเลย โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ ฮันนี่ก็ฝากกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนิดนึงนะ เขากลับมาแจกกันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็แค่ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็แชร์คลิปนี้ลง Facebook ทั้งหมด 3 แชร์นะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานที่ทุกคนทำเนี่ย ส่งมายังลิงก์ที่ส่งหลักฐานที่ฮันนี่แปะไว้ที่ใต้คลิปนี่แหละ ใครทำใครได้นะจ๊ะ มา เฮ้ย อีกนิดนึง จะเลิกละ เร็วๆ โอ้โห สวย เอาไหของข้าคืนมา เฮ้ย สวยๆครับ กรุบกริบจังเลยอะ ขอสวยๆ องุ่นจ๋า สวยครับ เฮ้ย วาย เฮ้ย วายไม่ได้ โอ้โห สิงโตก็เยอะมากทุกคน ทำไมใจร้ายอ่ะ ฟาดได้ฟาด วายจ๋า สวยงามครับ กรุบกริบเชียว จุกๆหน่อยเร็ว เฮ้ย เฮ้ย โล่จ๋า โอ้โห หายก็ได้ สวย โอ้โห 2 คอมโบทุกคน รอบนี้เรายังไม่ได้ free spin เลยนะ เสียดายหายจังเลย เอ้ยวายจ๋าโอ้โห440ทุกคน บิ๊กบินนะจ๊ะโอเค รู้เรื่อง โอเคนะ 1,000 บาททุกคนได้กำไรมา700 บาทกรุบกริบจ้า โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะฮันนี่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปร่วมกันทำกิจกรรมเยอะๆด้วยนะคะที่ฮันนี่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลิ้นพันกันละขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะได้กำไรมาจุกๆจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ